บางที
ห้ามทักห้ามทักหลังไมค์ห้ามทักหลังไมค์เออ
บางที ผัวบอกกูสวยที่สุดในโลกเขาบอก
อะไรดีก็จำอย่าดีกับกูนะกูโคตรจำนะอ้าวกูได้ได้ด่าทุกวันเลยนะแบบนี้ก็ ถ้าใครเลวกูโคตรกูโคตรลืมง่ายนะครับ
นรกส่งมาเกิดทั้งคู่
เออดีก็จำเร็วดีก็จำเร็วไม่จำ
ก็บอกเลยน
พี่แขก
นรกส่งมา
พี่แขกบอกว่าว่าคุณเมียอะ ว่าคุณเมียไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าแค่บอกว่า ก่อนหน้านี้ไอ้คลิปแบบเนี้ยเขาก็แบบเขาก็จะขี้อายเขาอะเขาก็จะขี้อายแต่ผมก็ยอมให้เขาลงไงดูคลิประหว่างคลิปที่ผมลงคลิปเขาคลิปหลุดอะกับไอ้ที่เขาลงผมอันไหนมันอันไหนมันน่าสมเพชกว่ากันนะพี่แขกลองนึกดูเลย ของผมนี่แม่งมีกระทั่งใส่
เสื้อใน
ผ้าขนหนูหลุดอย่างนี้จนปลิวไปคลิปหนึ่งแล้ว เสื้อชั้นในอย่างนี้ เออมันก็เอาลงมีความสุขมันอ่ะแล้วอีกอย่างเราไม่ใช่อะไรนะ ที่ผมยอมเนี่ยไม่ใช่หนึ่งผมไม่ได้แบบผมเอ้ยถ้าเกิดแฟนช่องข่าวมาเจอทำไงแฟนบอลมาเจอผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องพวกนั้นเพราะว่าผมไม่จำเป็นจะต้องมานั่งแบบปั้นหน้าอะไรต่างๆนั่นนะตอนนี้ช่องข่าวผมผมก็เริ่มสนิทพอเริ่มสนิทนี่เราก็สามารถพูดได้ง่ายขึ้นรีแลกซ์ขึ้นอะไรอะไรมันก็สามารถที่จะ
อืม
ผ่อนคลายมากขึ้นแต่ช่วงแรกๆเราต้องระมัดระวังผมยอมรับว่าช่วงแรกผมไลฟ์ช่องข่าวผมโคตรระมัดระวัง ระมัดระวังเรื่องคำพูดคำพูดหมายถึงไม่ได้ไปกระทบไอ้พวกผู้บริหารนะหมายถึงว่าจะกระทบใจคนดูอ่ะ ขนาดวันนั้นมีอยู่วันที่วันที่คุณไปเฝ้าแม่เห็นไหม ที่ผมบอกว่าถ้าถ้าผมเลือกได้
อืม
ถ้าผมเลือกได้ผมไม่อยากให้มีการเยียวยารอบที่สี่เพราะนั่นเท่ากับ
อืมอืม
ประเทศไทยโควิดระบาดหนักถูกไหม อ่าเขากลับพิมพ์เข้ามาว่าโอ้คุณคุณพูดแบบนั้นได้ไง คุณไม่เดือดร้อนคุณมีเงินใช้คุณก็ไม่อยากให้มีการเยียวยาอ้าว
อืม
ดันตีความหมายไปซะอย่างนั้นอีกเออทีนี้กูก็เลยไล่ยาวเลยเออห้องเช่ามอเตอร์ไซค์
อืม อืม
<laughs> มีวันนั้นบล่อบินบินค่าห้องเอาค่าไฟให้ดูด้วยช่องข่าวนี่ค่าไฟห้องเช่าผมเท่าไหร่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทเห็นไหมเออ เพราะนั้นมันก็เลยเหมือนกับเราสร้างตัวตนของเราแล้วมันไม่มีอะไรต้องกลัวอยากลงลงไปเลยเออถ้าช่องไม่ปิวมึงลงไปเถอะหัวจะเดินทงเทงทงเทงก็แต่
อยากอยากอยากได้เงินแต่โควิดมันมาแบบเนี้ย
อืม กูไม่สวยแล้วไง
เนาะ มันก็ มันก็ไม่ work
อะไรรักแล้วรักเลยกดแล้วกดเลยว่างก็เจอไม่ว่างก็ไม่เจออย่ามาแย่ ยามกูจะหลับ ยิ่งห้ามกูยิ่งอะไร เมาป่ะเนี่ย กูพูดแค่บอกว่าเจ๊ขิงเจ๊ขิง สุขุมนุ่มลึกมิดเลยพูดแค่เนี้ยพิมพ์อะไรมานั่งหนาเนี่ยนะ นะพิมพ์อะไรมานั่งหนาเนี่ยดูดิ
<laughs>
กูไม่สวยแล้วไงใครแคร์ผัวบอกกูสวยที่สุดในโลกก็พออย่ามากวนตีนกูจะนอน ก็จะโทรรัวๆอย่ามาลิห้ามอย่าห้ามกูยิ่งคือหมาบ้า อย่ามาแย่ยามกูจะหลับรักแล้วรักเลยโกรธแล้วโกรธเลยว่างก็เจอไม่ว่างก็ไม่เจอ
<laughs>
ฟังกูนะ
ฟังกูนะ
ฟังกูนะ คือ คือ คือเหมือนเหมือนเหมือนไม่ได้เข้าแชทสดมาเดือนหนึ่งอะ เออพิมพ์อยากพิมพ์อะไรก็
กูไม่เมามึงอ่านไม่ทันจังหวะ มีการมาฟังกูนะ
มันจะมันจะ มันจะอ่านเป็นจังหวะอะไรคนพูดอยู่ก็เมื่อกี้กำลังคุยแนะนำพี่แขกเรื่องทำช่องอยู่
คุณลองอ่านเป็นจังหวะดิ
จังหวะเหรอ
คุณอ่าน
ตายหาแล้ว อีแอดมินประหยัดไปไหนวะเนี่ย กูไม่สวยแล้วไงใครแคร์กูบอกกูสวยสวยสุดในโลกก็พออย่ามากวนตีนอ่ากูจะนอนก็จะโทรรัวรัวอย่ามาริห้ามอย่าห้ามกูยิ่ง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 หมาบ้าอย่ามาแย่ยามอ่ะกูจะหลับรักแล้วรักเลยกดแล้วกดเลยว่างก็เจอไม่ว่างก็ไม่เจอ love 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 you กูไม่เมามึงอ่านไม่ทันละจังหวะนั่นไงอีนี่อีนี่อ่ะฟังอะไรฟังอะไรฟังอะไรอะไรกูจะนอนเอาเอาเอาอ่านให้เป็นจังหวะดัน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  เนี่ยกูก็ทำเพื่อมึงทุกอย่างเลยเนี่ยกูก็ทำเพื่อมึงทุกอย่างเนี่ยมึงเอาอะไรกูอีกเนี่ยเออ ให้บอกกูทำว่าเมื่อกี้
ก็เขาบอกว่ามึงอ่านไม่เป็นจังหวะก็เขาคุณอ่านไม่เป็นจังหวะเดี๋ยว เดี๋ยวกู
บางทีชีวิตมันก็ บางทีชีวิตมันก็